เป็นรถไฟเหาะติยังม่วนบ่
โอ้ บ่ม่วนเลยแม่
มาเร็วๆมียางไกลอยู่เดะนี่
ไกลแล้วเนาะแม่
ห้าร้อยเมตรได้อยู่ ครับ ถ่ายยังไง
ไกลแล้ว
เอาแต่อย่างนอนก็สิลงมาหยังก็คือบ่ท่าเทิงรถพู้น พวงรายได้หลายกว่าการนอน
โอ้ย
เล่นได้อีกอยู่เด้สิพาไปเบิ่งตลาดตอนเช้า ออกตลาด
ตลาดอาหารสดบ่
คนเคยมาบ่บ่เคยบ่เคยบ่เคย ตลาดเรือ เป็นเหรอ เฮ้ยยังโหดจังสิได้ สิฮอดแล้วแม่นี่แหม
ไปนึ่งอยู่ไสบัดนี้
ตรงข้ามเด้ วิ่งแรก ตรงข้ามอะ ต้องแรกพี่ มันเบิด จ้าง
นี่เด้พี่จัง
ขึ้นแปดร้อย ไม่ถึงสี่สิบบาทไม่เคย ร้อยหนึ่งห้าสมนะ นี่อยู่แถวนี้ล่ะนั่นนั่นนั่นเห็นแตาเสือมัน มันเสือกุชชี่สีแดงสีส้ม
โอ้เห็นแล้วหลายๆ
เออ เสียใจอยู่ที่บางอย่าง
สดๆ
乌贼，还有那个鱿鱼。
ชอต ครับ
ไข่นอกยาเอาตัวผู้เป็นเป็นตัวแทนนะเดี๋ยวนะพักเอาให้ดีๆเอาไข่ล้วนๆเลย ไปโตในทะเล ไม่ ถ้าถ้าอะไรที่ผมมีไข่ในอยู่นะ ปูไหมคะหมึกไหมจ๊ะกุ้งไหมจ๊ะ เอามาดิ
ว่าอีตังไปใส่ว่าหันมันคือเห็นมันอยู่แถวนี้
มันถูกลากลงน้ำแล้วบ่
เอาอีหลีเด้ว่าหันเห็นมันอยู่นี่แหละ เป็นเสือแล้ว
นำหากันล่ะครับบัดนี้
ว่าเมียนเสือมันเด่นกว่า
นำหาพี่แจง
ว่าเป็นผีครับเสียง
เสือไล่ๆจำได้อยู่
ปกติเดี๋ยวเห็นนะเขียนเสือก่อนเลยเด้ คือแปลกแท้เป็นอีจัง
เอา
เออ
หายรีบเลยคือจังสิฮอดกันแล้วว่าหั่น เซวะ
ว่ามันคือเอาเป็นหนึ่งเหรอตี
เออ พี่ลองสู้ถามเบิ้ง
เขาแปลกใจ
กิโลห้าร้อยเลือกได้จ้า ทั้งหมดโลละสี่ร้อย
ก็กลับไปเบิ้งอันขึ้นกันได้ตัวมัน อ๋อคือเป็นไปแล้ว
ปูไม่ย่างได้อันนั้นก็ย่างได้อันนั้นเป็นโลปลาหมึกมันตายอันนี้โลห้าร้อยค่ะแต่อันนี้อันนี้ขายเป็นตัวจ้ะ
ตัวละ
ตัว
ตัวละสามร้อยค่ะพี่ ได้ค่ะ
ปูไข่โลละห้าร้อย
จะเอากล้วยเหรอจะเอา
อันนี้โลสี่ร้อย
อันนี้ถ้าเกิดนึ่งย่างก็อันนี้
ใช่
อันนี้อะไรนะซาซิมิไม่เอา
อีจัง
อันนี้มัน
อยากดูไหมว่าไข่ไม่ไข่เดี๋ยวไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
ตัวละแค่สองขีดสามขีด
ไม่ก็คือซื้อสามอย่างไม่ใช่เหรอ
ชอบสีปาก
ปูไข่นะพี่ไข่ล้วนเลยอันนั้นน่ะ
ชอบสีปาก
อันไหนไข่ล้วนอันนี้ไซไซนั้นเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยค่ะพี่คัดได้เลือกได้เป็นปูไข่นะคะ
อันนี้นะอันนี้กี่ตัวโล
ห้าตัวโล
ห้าร้อยจังมือ มึง ปวดฝ่าวมากนะ
เอาแล้วเอาเป็นหนึ่งคนบ่
หนึ่งก็ของไอ้พบผุนมันในของเฮา
ใช่แล้วอยู่ไส
โอ้ยห้าตัวหรอก บอลจะสดมันหายากมันเจ็ดตัว
ขอบคุณครับมองหนึ่ง
เอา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 ไซส์ใหญ่เอามาเอามาโล
มาสิเนี่ยมันโลละห้าร้อย ห้าร้อยตัวใหญ่มากมีไข่ด้วย เนี่ยเขาเลือกเอาหมดเลย
แต่กี้ไอ้เพื่อนเมื่อกี้เล่นแนว
เฮ้
อันนั้นย่างสำหรับย่างนึ่ง แต่นี้ซาซิมิ
เป็นปลาอะไรเนี่ย
โลเท่าไหร่
ห้าร้อยจ้ะ
นี่ก็ห้าร้อย
อืมบ่ได้บ่ได้ โอ้นี่ปูไข่นะครับ
เลือกเอาเลือกเอา
โอเคเข้าใจแล้ว
มีไข่บ่
เลือกเลยครับ
นี่ไงคนคนนึ่งเดินเพ่นพ่านอยู่เนี่ยลูก เอาตัวไข่ใช่ไหมลูก
แม่กินไหมกินไหม กินกินไหม
เอาสองโล
กินปลาหมึกกินกินหนึ่ง
ไหนเอาเอาห้าโลพอ
เอาโลเดียว
เอาโลโลเดียว
แล้วก็เอาปลาหมึกน้ำบ่
ปลาหมึกปลาหมึกตัวละสามร้อย
แม่เอาปลาหมึกน้ำ
นี่นะจะเป็นไข่แบบนี้นะที่แม่คัดให้หนูอะ
แม่ว่าแถมให้ในวันสักตัวนะ
โลหนึ่งขีดแถมแล้วนะ
เอาปลาหมึก
อันนี้
เอาตัวไหนคะ
อันนี้หมึกเป็นๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตายแล้ว
ค่ะเพิ่งจะน็อกนี่เลยค่ะ
ตายแล้ว
ต้องดูหนวดนะคะ ว่าสดไม่สดถ้าสดแบบนี้
นี่นี่เอานี้ตัวนึงครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นี่สด
ห้าร้อยไม่มีตังค์
อันนี้หลดมันมาลงส้มเจียวมันมาลง
อันนี้เห็ดอย่างเนี้ย
เดี๋ยวหนูไปขึ้นไปทำเองก็ได้ค่ะ
นี่คนผัวเขาอยู่นี่
เอานึ่งแล้วก็อันนี้ทำอะไรอันนี้ย่าง
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ทำไมไม่นึ่งนึ่งเนื้อหวานมาก
เหรอคะ
ย่างมันจะแห้ง
เป็นเท่าไหร่ครับ
ย่างเอานึ่งด้วยกันก็ได้
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ห้าร้อยสามร้อยเป็นแปดร้อยจ้าที่รัก
เราต้องไปเสียค่านึ่งอีกหรือเปล่า
ใช่
เท่าไหร่ก็บาทไปนั่งกินข้างบนใช่ไหม
เออมีที่นั่งทานลูก
นั่งกินได้ไหมแม่
เออนั่งนั่งนั่งกินก็ได้นั่ง
นั่งแดกอะไรเงี้ยได้ไหม
เออได้หมดเลย
โอเคครับ
เฮ้ย
ห้ามนอนนะ
สุดยอด
ห้ามนอนเพราะว่าเดี๋ยวหลับ
ว่าตรงใส่จะเจอคนโคราชแน่เลย
ไม่ใช่
แถวไหน
สารคามค่ะแม่ที่สุด
แถวไหน
สารคามค่ะใกล้ๆขอนแก่นล่ะค่ะแม่
ยากระพูพิสัย
บอค่ะพยัคฆ์วัติค่ะแม่ล่ะค่ะหนูอยู่เส้นกลางๆค่ะแม่
เอาสีปากไว้หน่อย
สีปากต้องผสมสีนู้นกับสีแดงจะได้สีนี้ใช่ผสมกัน
พอยัง
ย่างไปดูก่อน
แต่คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากไลค์กดแชร์กับ subscribe ให้กับช่องอั่งเปา ลำเพลิน Official ด้วยแล้วกันนะครับ